ประกาศให้ทราบ ขณะนี้ขอทุกท่านมาชมเครือตำลึงโบราณใหญ่ๆจ้า พามาชมตำเครือตำลึงพี่น้อง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมามาดู นี่เครือตำลึงพี่น้อง อ่ะอันนั้นเงาเขาพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้เครือตำลึงเด้อนี่นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่สำแขน นี่ นี่อันนี้คือเครือตำลึงเด้อพี่น้องนี่พามาชมจ้ะ เลื่อยมานี่ เลื่อยมานี่ เลื่อยมาก็มาแตกกิ่งก้านสาขา นี่พี่น้องนี่ อันนี้คือเครือตำลึงจ้ะ ประกาศให้ทราบนะคะ นี่ โอ้นี่ ซ้ำนี่แหละเครือตำลึงพี่น้องพูนขึ้นไปพูน ขึ้นไปพูนแล้วก็ เลื่อย แยกอีกอันหนึ่ง นี่แยกจากตรงนี้ ไปนู่นอีกอันหนึ่งพี่น้อง อันนี้ ขึ้นต้นมะนาว อันนี้คือเครือตำลึงเด้อนี่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้องเคยเห็นไหมจ๊ะ เครือตำลึงยักษ์ นี่ เครือตำลึงยักษ์จ้านี่ กิ่งก้านสาขาเขา โอ้ยพี่น้องเอ๋ยเหลือเชื่อไหม จะพามาให้ชมพี่น้องเคยเห็นปะ ตำลึงยักษ์จ้า นี่ เป็นเป็นตากระปุ่มกระปั้มเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้ของแท้แน่นอนพี่น้องเครือตำลึงจ้า นี่ใส่ละเมื่อกี้นี่ ยายดึงขาดก็นี่ค่ะยอดเขา นี่นี่ยอดเขาพี่น้องนี่เออนี่ นี่เห็นบ่ นี่นี่ก็แตกออกมานี่นี่ นี่ก็แตกออกมาพี่น้องยายก็ทำขาดเมื่อกี้นี่ นี่ ยายทำเขาขาดพี่น้อง นี่ ยายทำเขาขาดนี่ยอดเขาแตกออกมาพี่น้องนี่ อืมเดี๋ยวจะว่าไม่เชื่อนี่เนาะ เดี๋ยวจะว่าอุ้ยเครือตำลึงอะไรใหญ่แท้นี่นี่จ้ะนี่ก็ติงออกมาพี่น้องนี่ นี่นี่ใบเขา อืมยายทำหักเมื่อกี้ เอามาให้ชมจ้าคือว่ามันใหญ่โตโหฬารพี่น้องนี่ไม่เคยเห็น ยายก็เลยพามาชมจ้ะนี่ กำเต็มมือเลยพี่น้องนี่ พี่น้องเคยเห็นบ่ดูดูคนเลื่อยมาพี่น้อง อืม นี่นี่พูดนะ พูดนะโอ้ยขอกำอีกสักรอบนึงจะไป โอ้กำไม่หุ่มเลยพี่น้อง กำไม่หุ่มเลย <laughs> นี่ โอ้โห กำไม่หุ่มเลยพี่น้องกำบ่หุ่มเลยจ้ะนี่ คุณเด้อเงาเขา นั่นนั่นเงาเขาพี่น้อง อยู่ตรงนี้แหละนี่เขางอมานี่นี่ อุ้ยจะกี่ปีกี่ชาติแล้วเนาะนี่เนาะพี่น้องนี่ ใหญ่อีหลีหรอเด้อจ้ะนี่ อืมโอ้นี่โอบ อืมบ่หุ่มเลยพี่น้อง เครือตำลึงจ้า เหลือเชื่อปะ เครือตำลึงให้ชมจ้า นี่แหละจ้ะ ไม่เชื่อมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อถ้าไม่เชื่ออันนี้คือเครือตำลึงจ้า เบิ่งพี่หยังคุณนะ <laughs> อุ้นขึ้นต้นไม้พี่น้องเออ พามาให้ชมจ้าเครือตำลึงใหญ่ๆจ้า โอ้ สะออนเนาะพี่น้องเครือตำลึงยักษ์จ้า